อะไรเนี่ย
จะเล่นอะไรเล่าเล่นสิ
เล่นเลยแหละ
ให้เวลาสิบนาทีนะ
ปลาสปาหมดแล้วขัดผิว
อืม
แก้วเราถ้าเราซื้อไอ้นั่นน่ะ
เบาเสียงไหมครับหน่อย
ซื้อสติ๊กเกอร์อะซื้อเหรียญนะ
เดี๋ยวเข้าไปเล่นด้วย
อ๋อ อันนี้พอก็ทำไม่เป็นนะเพราะเราไม่มีบัตรเครดิตอะ
เบาเสียงหน่อยสิ
ทำเป็นไหม
อืม
เบาเสียง
อดีตอะย้อนอดีตอะ
หนึ่งนาทีแล้วไม่
ไปวนไหน
ทำไมอะ
วนที่ไหน
มันเข้ามาอีกอ่ะโอ้กระต่ายกระต่ายกินเลย
วานา
โอเค
หมด
แม่กำลังดูคนเข้ามาแล้ว อืมครับ
ครับ นี่ไงหน่ออร่อยแอนหนองหินตรงนี้เหรอ
อู้แกรก แกรงแกรง
บรรยากาศดีกว่า
โอ้ โอ้
บรรยากาศมันน่านั่งกว่า
ยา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 ย โอ้ดีแล้ว ทำไมดีทำอะไรดี หิน ไม่ต้องหินแล้ว มายัง ไม่ดินเยอะ เยอะมาก อ๋อดินเยอะจริง มองเห็นเลยนะ
เห็นสิ
พอฉันเห็นอยู่นิดหน่อย อืมไม่มีโคให้เลย เออ จะดีทำไม
พูดอะไรอย่างนั้นนะวะ แอะ
ไม่รู้อ่ะ โอเคตัดเฮ้ยขุดไม่ใช่ตัด เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เนี่ย
นาเกะกะเลย ก็แกสองคนเองอ่ะ สองตัวไม่ใช่สองคนสิ
ปราบอ่ะ อ่าลองกินนะอร่อย
และโดนปาก
ก็กินดิ
หัวมา
ไม่เอายังไม่กินโอ้อิ่ม
หวานอะ
อ่ะ
โอ้อย่าตาย
หวานอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บ
ใช่ไหม
ขอขับเรียนก่อนแล้วกันนะ
กินเลยกิน
โอเค
กินเลยกินมันจะได้เออเดี๋ยวกินทุเรียนต่อ
มันหาแค่สามตัว
วันนี้มันจะได้แก้ร้อนใน กินยาแก้
โหนั่นเนี่ยพูดไม่ทันกับคำ จะสีอะไรก็ได้นะ นี่เลย
เนี่ย
นี่เลย ไอ้โบเข้ามาแล้ว
ลุงไง
ทำไม
จะจะให้ขอรับ เนี่ย
โชว์ โชว์เด
เนี่ย
ทำไม
ทำกับดัก แกง
โอ้เห็นดูแล้ว
ช่วยมันไปฆ่าแกะปราบแกะตรงนี้เต็มเลย
โอ้ โอ้ย ดาบไม่มี นะ ขับดาบเลย ซอสอาร์ตมาแล้วโรไหนอะ ไง
ปราบเดี๋ยวฆ่าเดี๋ยวฆ่าเอง
เนียวอ่ะ
พอแล้วค่ะโอไม่เอา
ไม่เอาครับ
เหรอ
เริ่มกี่ตัวละ
ได้สอง
สองบังคับเลี้ยงได้แล้ว ก็มีหนึ่งอัน
อู้แจ่มดี
หยอดตั้มที่ตรงนั้นเลยเบิร์นไวน์
ปรับใช่ไหม อืม
ใช่
พอแล้วมือลูก
พี่แกะกำลังไม่มีพี่โออยู่
หืมโรงแรมอะไรอ่ะ น้ำเล็กสวย
โบคนแกะมา
ไปครับเตียงพี่นะ
เออฮะ
แมรี่
แกะมาแกะมาแกะมา แกะมัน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 แกะ
รีบไปตั้งนานฮะ
เอ้ยเจ็บ
เนี่ย เนี่ย
สี่อันโอ้ เนี่ยเตรียมกล่องขาไปด้วย เก็บโยมาเอา
เห็นแกะ
แบะ ตัวนี้ก็ฆ่าเอง โชดชูด เตียงไปเตียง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  ไปเตียงไปไม่ใช่เตียงเขานะเออเออเออ
ส่งวีโอไปให้พ่อดูก่อน
โอ้กินโอ้เจ็บ โอ้เจ
ส่งรูปวีโอไป็ให้พ่อมันดูก่อน
บ
กูจะเอาดาบปราบ
ฮะ
กูจะเอาดาบปราบ
ตามหินไป
แล้วพ่อลง
เออ ไม่
พ่อเข้าเวรอ๋อพ่อเข้าเวรไม่เวรเข้าโอ้
ไม่เข้าครับ
มันมีเขื่อนด้วยเหรอมันมี
ตัดไปเลย เอา
Yes ไอตัวครับแล้ว
โอ้
อ๋อ
สร้างบ้านกันเถอะ
ประตูระบายน้ำ
พี่ขอ ทำปรับ มีขวาน
โอ้ข้างขาว
เออเพิ่งโชว์เห็นละ
มันมาได้ไง
มันอยากมา
ว่าแกอยู่ทำไม่ใช่เหรอ นี่มันคือนกหรือเปล่า
ปรับมาดาบใหม่พี่โอ
นี่เลย อ่ะดาบใหม่เหรอโอ้ดาบเก่าไหมครับ
ห้องภูมิภาคประสิทธิ์นั่นแหละประตูขวาประตู
ไม่ได้ ไปโยนโอเค โย โบวางกล่องครับแต่ไม่ได้อย่างนี้
คนอยากวาง ปรับลงครับของใหม่ดีป่ะ
ของเหรอ ขาไปนะ ขาไปนะ
ไอ้แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง
ไป ไปไหน
ปาลองทุบทุบเตียงไอ้ทุบนั้นดิ
เพลินวา เพลินวาเหรอ ตลาด เก่าตลาด
ไม่มีอะไร ต้องทุบละ
อืมเป็นไร
เพลินวา
เวลา คาลาแบบเจาะ
ไปตัดไม้ป่ะ
ไปมึง
เร็ว
อุ้ยแหลก
ถึงก็ออกไหม
ไม่ออกเลย ไอเบอร์เนาะ
อ๋อ
แต่ขวางคือแตกแล้ว ผมอ่านโยดูดิ โยตัดเป็นต้นเลยนะโยดูดิ ที่เมืองเนี่ย บ้า
นั่งเบียดจัง
โอ้ยเบอร์เต็มเลย โอ้ครับขวานมาไหมหน่อย ขวานมาไหมหน่อย
ปราบขาหวานครับเอง
กล่องคราฟละจ้ะ ว่ากล่องคราฟอยู่ไหนจ๊ะ
ทำเอง ผมชอบตีสีขาวมาก ไม่ตีเลย
ทางซ้าย
เออมาโอเค โอเค
จะลงไปในเหมืองแล้ว
อืม
เจอโค
เราเหมือนอ่ะ โอ้โห ก็เนียน
ปราบตัดไม้เพื่อมีหน้าที่ขุด
เก้าทีละ
สิบนาทีก็ พอ
โอ้ใกล้หนึ่งแล้ว
สามกิโล
ออกเลย บาย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
<laughs> ปราบผมว่าบาปเอาจะเอาที่ขุดไหม
บ๊ายบายแล้ว อยู่ไหนอ่ะ กดไหนอ่ะ